ดีครับพี่น้องมื้อนี้กับผ้า พี่พาน้องมา ดักตะไคร้ครับมากับพานต้นคือเก่าครับมื้อนี้ พานต้นค้นหากินหมานี่ครับน้องนี่มันสิมีบ่มีโตบ่มีโตกับไปรุ่นไปยามน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพานต้นครับผม พานต้น
เก็บปลาพี่น้อง มื้อนี้ผมมาใส่ด่าง จักสิถืกตัวบ่ถืกตัวผมยังบ่ทันฮู้อยู่พอจะมาบางนึงครับ ใส่เสร็จไปนั่งกินน้ำบางนึงลงมาใจฮ้อนครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำผมครับ
ไปเบิ่งน้ำกันมันบ่นี่
แม่นครับลงมาครับผม ลงมาลงมา
<laughs> พี่น้อง ตอนนี้ฟาดต้น บังคับลงน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ลงมาเบิ่งว่ามันมีบักหอยหลายบ่
ตัวแรกแหกมันนะ
ครับ
ไปเห็นยังก็คือใสจริงๆอยู่นี่
ตัดหัวตากแดด
โอ้ยสุดยอดแล้ว
ตัดหัวตากแดด
นี่แหละครับพี่น้อง
จะไปเร็วดิ ไปเร็วบ่ได้เด้ ปลาสิตึกปลากัน
มันเริ่มมีเลยเด้พี่น้องปลาข้าวใส่วะ
ปลาข้าวสวย เขาว่ามีปลาโคล่ามเป็นจังไดเนาะ
ฮะ
ปลาโคล่ามเป็นจังไดปลาโคล่าม
กับหูแต่ปลาข้าวใส่
มันล่ามบ่ แม่งอีหยังนับขี้ผงติด เดี๋ยว
ปลาทูทะเล ปลาทูน้ำจืด
มันเข้าจังไดเนาะนี่เนาะโอ้นี่เห็นได้ไง
<laughs> หมันคือเก่าเนาะ
คนหากินมัน
นี่
พี่น้องมันปลา
จับดีๆเลยมันสิโดดหนีเด้
โอ้ ด่างไหม
ฮะ
ปลาไหม
ปลาบ่
ปลานั้นหายาก
พอได้กินแรงกินง่ายตัวนี้ นี่ตัวนึงอยู่นี่ว่าแม่นติ เอายัง
เอาแล้ว
บ่
แล้วเบิ่ง ปลาซิวบ่นี่
ปลาน้ำจืด ปลาทูน้ำจืด
นี่นะ เนี่ย
ว่าจะเป็นปลา
ว่าจะเป็นปลา
ปลาขาว
ปลาขาวบ่ โอ้ ไหนพี่น้อง
ประมาณนี้เนาะ พอได้กับข้าวแรงอยู่เนาะ
เฮ้ยมาหากินเนาะพี่น้อง
ให้กินแต่เจ้าของ
บ้านก็บ่ได้กลับโอ้ย กลับบ่ได้ขี้คร้านเฮ็ดไหม
เปลืองตะปู
เปลืองตะปูพี่น้องเอ้ย นี่มันบาดเลยเนาะ ตายแล้ว
ปลาขาวตัวนี้ขาวมุน
เหยียบเขียปิ้งนะพี่น้องกินก็ตำบักหุ่ง
โอ้ยสุดยอด
จะไปกินกับข้าวเจ้าเลยบ่เข้ากันดิ
มึงมัน
ก็เป็นเรื่องนี้หว่าเลย
เอา
ก็เป็นเรื่องนี้หว่าเลย
มันหมานเนาะ
เอาตัวใดก่อนเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เอาทีละตัวพี่น้องเอาทีละ
นี่ละ มอง อันนี้สองเส้นเลยเนาะ
สองเส้น
มองเร็วแรงเร็วง่ายครับพี่น้องพุ่นนะ บ่แม่นว่าทั้งทีเด้อพุ่นนะ บางเทียมันมาเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยเนาะ นี่แหละครับนี่แหละครับว่ามองเมียบ่ดา
อันนี้มองเมียบ่ได้เด้
มองเมียบ่ดาครับพี่น้อง
เลยบ่เขาเลยบ่มีคนด่านะ มองเมียบ่ด่าเด้นี่
มันมีมองเมียดาอยู่ทางพุ่นเนาะ
โอ้ตายมันจะปวดแล้วบาดนี้
มันหมานครับพี่น้องมันหมาน หมานอีกแล้วครับพี่น้องหมานอีกแล้ว
จะได้บาดนี่
โอ้เหลียวแรงอีกดอกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาทูทะเล พอเหลียวแรงอยู่น้อยๆนี่ก็ได้ กระดูกคือสิบ่แหลมดอกติ มันๆครับพี่น้องมันๆ หมันคือเก่า ไปหากุ้งกับหมันเนาะ
โอ้คนหมานเนาะ
หาปลากับหมาน
ยังจะหาเมียนตัว
บัดหาเมียมันคือบ่หมานแท้ เขายังถิ่มอีกตั้งหาก โอ้
เขาหากินบ่เก่งเขาได้ถิ่มเขา
โอ้ตายตายตาย
แต่ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
หากินหมานปลานี่เมียก็ยังถิ่มนี่มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องนี่เนาะ ตายตายตาย
ของมันบ่ดี
มันบ่ดีดีบ่ ของมันบ่ดีหรอกพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันบ่ดี
อยู่อันเนี้ยอยู่จักอีหยังอรดนี่ หมาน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 
โอ้ ขานปลดแล้วล่ะ อีพอเลย
โอ้ยคันเป็นจังซี่นะมันบ่แม่นแล้วนี่
บ่แม่นแล้วนี่
คันใส่ไว้มื้ออื่นเช้านี่ว่าหัวซุกตาซุกตาเลยนี่
อีหยังนี่
เป็นปุ่มอยู่
โอ้ย เป็นป่าเลยพี่น้อง
นี่ตัวนี้แห้งใหญ่นี่
นี่มันนี่
พี่น้อง หมานหมาน หมานครับหมานครับ
ตายได้ตัวนี้
หมานเถอะวะ
ป่าเนี่ย
อันต้นไหม ไปหากุ้งกับไผ่เซ่มาหาปลากับไผ่เซ่พี่น้องเอ้ย
อีกนี่ว่ามันเบิดแล้ว มันเบิดอยู่
ปลดเป็นปลดพี่น้องเอ้ย
ตายอื่นนี่เอาด่างขึ้นได้บ่เนาะ
ปลดเป็นปลดปลดเป็นปลด
ก็กลับบ่ แต่เว้นที่คำแล้วพี่น้อง ฟ้ามืดมัวดินแล้ว
ปลดคักตะนายปลดคักตะนายหมานเป็นหมานนะพี่น้องเลย
เสียงนก โอ้ย
เริ่มห้อยข้อแล้วบ่บัดนี้ที่แรกใส่ปลาบ่
ใส่ปลามัน ส่งใส่ยากแท้
บ่มันบ่ถนัดบ่
แม่น
<laughs> มองสองเส้นพี่น้องเอ้ยมองเมียบ่ดา มีทุกใส่
ใส่ใส่ใด ก็เปิดจังสี่บาทนี่
หมานพี่น้องเอ้ยนี่ละตัวมันกินกับตำบักทั่วแซ่บๆนี่
ตาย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 
หมานสุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ อิหยังละพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ย มึงเอ้ยปลาตัวนี้
ปลาบ่
ปลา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 พี่น้องเอ้ยปลา
ปลาครับปลาเนี่ยบ่บาด จังจำนับ จำนับพี่น้องจำนับ เจ้าเห็นคลิปกุ้งแล้วมันว่าจะมาเบิ่งข่อยคลิปใส่ปลาบาดนี้ ข่อยอยากบอกอยู่แต่ละคน
ปลา
ปลา
อันนี้ปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นปลาขาวหยังก่อนนี่คือบ้านเฮานี่
ข้าวสวยบ่เอานี่หัวมันสิ
ปล่อยมันอย่างนั้นนะบ่ออกแล้ว เขาใส่ปลาขาวมุ่นทั่วแต่ซุ่มนี่เห็นปะ นี่พี่น้อง
อิหยังนี่พี่น้อง
ฟังนี่ฟังนี่ ปลาขาวมุ่นปลาขาวมุ่น นี่ล่ะ
ลาบเด้อพี่น้องหัวต้มบัดนี้
อืม
โอ้
เอาเอาเอา
ปล่อยดินปล่อยดิน ปล่อยดินพี่น้อง
หมานครับพี่น้องมันหมานสุดนะ เอ้ย
โอ้ บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้อง อยู่นำกันนี่ละก่อน
เออเอา
นี่มันนี่
หลายคักหลายคักหลายคัก ถ่ายเป็นชั่วโมงก็ พี่น้องสิเบิ่งเบิดชั่วโมงอยู่บ่น้อนี่เนาะ มันติดอีหลีเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ติดจำนับ <laughs> คุณนะ
โอ้
หมานคือเก่าเนาะสร้างต้นผ่านต้นนี่ไหม ผ่านต้นนี่ไหม
ต้มซะ
สมชื่อผ่านเนาะ เบิ่งก่อนล่ะเบิ่งลิ้นมึงกันนะ เฮ้ยเบิ่งไหม โอ้ลิ้นการ
บริการดิ
ติ
บ่แม่นหมาเด้
หาหยังกับหมานหาหยังกับหมานกับผสมลิ้นตัวหมาขันหมาผ่านเขาก็เบิ่งลิ้นตัวคนผ่านก็สิเบิ่ง เออคนผ่านคนหมานตัวเนาะมันจังแม่นเนาะ หมานคือเก่า คำมากับสมปากเจ้าโลคือเก่าบ่
โอ้ยเท่านั้น กินพอกินข้าวแซ่บ
อย่ากินหลาย
ไม่กินไรพี่น้อง
เออ
กินไรบ่ได้ มันเมา
มัน <laughs>
แต่ทำนี่ก็เมา
อาหารแรงครับพี่น้องสรุปผลงานครับ อาหารค่ำมื้อนี้
ป่า
นี่แหละครับ
ลงมือในมือ
ดูนะพี่น้อง
ปลาครับ
ปลาขาวครับ ศูนย์ปลาร่วม
คุณปลาร่วม
มัน
อันนี้มาลองเบิ่งกันเถอะด้วยครับไม้นี่ผมบ่เคยมาใส่จักเทีย
พากันมาทดสอบ
ทดสอบครับครั้งแรกครับพี่น้อง
นี่ยามรอบเดียวครับ
รอบเดียวแล้วครับนี่แต่ว่ามื้ออื่นสีมายามอยู่ครับ
ยามรอบเดียว
มื้ออื่นสีมายามอยู่
เออ
ตอนคืนมาเบิ่งน้ำกันบ่
หมันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเมืองคุณ ยามรอบเดียวได้นี่
ไปต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง
สดน้ำ
สดน้ำ
ที่เหลือเอาให้ไก่
ที่เอาให้ไก่ สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ผ่านต้นค้นหากินหมานคือเก่าแหละครับ หาหยังกับหมานลิ้นบ่การดอก
<laughs>
<laughs> ลิ้นกับบ่การดอกพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามในเด้อครับ
สมปากแล้วสมปากแล้วครับ
สิพากันกลับแล้วพี่น้องเอ้ยสมปากแล้วท่านว่าผ่านต้นวะ สมปากแล้ววะนี่
สมปากแล้ว ใส่กับก้อยใส่หมดแดงเลยพี่น้องเท่าใดจังสิ
สุดๆ
ครับต้มเอาหัวมันต้มมันเว้ยผมว่าอยากบอก
ครับผมฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ